ไปดูในเรื่องของยาเสพติด
อืม
นะครับคือจริงๆเรื่องยาเสพติดเนี่ย เขามีรางวัลนำจับนะสำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสผู้ที่กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับ โอ้ อันนี้ดีครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ไปทำการ ยึดทรัพย์
อืม
ตามกฎหมายแล้วเมื่อคดีสิ้นสุดเนี่ย คนที่ไปแจ้งเบาะแสจะได้รับเงินส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะนะครับ ไม่ใช่น้อย
เยอะนะฮะคือขบวนการค้ายาเสพติดอย่างที่เราเห็นบางทีไปยึดทรัพย์ทิ้งร้อยล้านพันล้าน
ๆ นะ โอ้โฮ
ถ้าอย่างร้อยล้านเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์คือห้าล้านนะครับเพราะฉะนั้นก็
ห้าล้าน อืม
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนว่าทางกระทรวงยุติธรรมก็ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆในการเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดอย่างเต็มที่นะครับทั้งในส่วนของการจับกุมการดำเนินคดีการยึดอายัดทรัพย์สินการเพิ่มโทษผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
อืม ครับ ครับ
นะครับซึ่งในปี หกห้า ที่ผ่านมาเนี่ยก็อายัดทรัพย์สินได้กว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
โอ้
นะครับและปีนี้ก็จะเดินหน้าอายัดอย่างต่อเนื่อง
ครับ
สำหรับผู้กระทำผิดนะครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนว่า ช่วยกันเป็นหูเป็นตาและแจ้งเบาะแสมาได้หากพบเห็นการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับก็มีเบอร์โทร หนึ่งสามแปดหก
อืม
ของทางปปส.และเขาจะปิดเป็นความลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมเชื่อว่าเนี้ยหลายคนกังวล เพราะกลัวเรื่องการแจ้งเบาะแสแล้วตัวเองจะไม่ปลอดภัย
ใช่
อา ทางนี้เขาบอกว่าเห็นมีระบบการจ่ายรางวัลนำจับผ่านระบบบล็อกเชน
ครับ
ซึ่งมันก็มั่นใจได้นะครับว่า เอ่อ ข้อมูลตรงนี้มันจะถูกปกปิดเป็นความลับ
ครับ
คือตัวของคนแจ้งเบาะแสเนี่ยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ไม่มีใครรู้
ใช่
ว่าท่านเป็นคนแจ้ง
ใช่
และได้เงินก็ไม่มีใครรู้
ครับ
ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการเพราะนั้นก็ฝากไว้นะครับเพราะว่าบางทีเจ้าที่มีน้อยเนี่ยแล้วบางทีมันมีตามชุมชนต่างๆถ้าพี่น้องประชาชนร่วมเป็น
ใช่ อืม
คนแจ้งเบาะแสเนี่ย
ทั่วถึงนะอืม
ก็จะกวาดล้างได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญเมื่อคดีสิ้นสุดแล้วยึดทรัพย์เท่าไหร่ท่านได้
ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ <chuckles> ครับ
ส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะฮะ ถ้าสองร้อยล้านเนี่ยก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบล้าน
อืม
ก็ฝากไว้นะครับหนึ่งสามแปดหกแต่ว่า
อา
ท่านก็ต้องมีข้อมูลพื้นฐานพอสมควร
อา อันนี้สำคัญ
ที่จะเอาผิดได้
คือต้องเก็บหลักฐาน
ครับ
ทุกอย่างให้ได้มากที่สุด
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่เขาจะได้ไปดำเนินการต่อได้
ใช่
ไม่ใช่เห็นบ้านข้างๆ เอ๊ะ สงสัยโทรแจ้งแล้ว
อันนี้ไม่ได้คืออย่างน้อยมีมูลในระดับหนึ่ง
อา ครับ
และแจ้งเจ้าหน้าที่และเขาเข้ามาดำเนินการเอาผิดได้
ครับ
ท่านก็จะได้รับรางวัลนำจับนะครับ
ครับ